เขาทิ้งฉันไว้กับเตียงคนป่วย แล้วเดินออกไปพร้อมเสียงหัวเราะของเด็กสาววัยสิบเก้า บ้านทั้งหลังเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง สิบปีที่ฉันไม่เคยหลับสนิท เสียงเครื่องช่วยหายใจดังซ้ำๆทุกคืน ฉันเป็นทั้งลูกเป็นทั้งพยาบาล และเป็นคนที่ไม่มีใครเห็น เขากลับบ้านน้อยลง กลิ่นน้ำหอมไม่ใช่ของฉัน สายตาเขาไม่เคยมองเตียงแม่ เหมือนแม่ไม่มีตัวตน คืนสุดท้ายมาถึงอย่างช้าๆ มือแม่เย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห้วง ก่อนสิ้นใจแม่คว้าข้อมือฉันแน่น แล้วยัดสมุดบัญชีใส่มืออย่างรีบร้อน หัวใจฉันเต้นแรงจนหูอื้อ ตัวเลขในนั้นไม่ใช่ของฉัน ชื่อเจ้าของบัญชีไม่ใช่แม่ และไม่ใช่เขา เสียงรถเขาจอดหน้าบ้านในคืนเดียวกัน ฉันยืนถือสมุดบัญชีในความมืด ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิด และเรื่องนี้ยังไม่ถึงตอนจบ หากคุณยังได้ยินเสียงหัวใจที่สั่นเหมือนฉัน โปรดอยู่เงียบๆฟังต่อไปในลมหายใจถัดไป